วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ ในที่แรกที่เราจะไปก็คือพระราชวังพระนครคีรีครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม แล้วเราก็มาถึงพระราชวังพระนครคีรีแล้วนะครับผม หรือเรียกอีกอย่างว่าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี พระราชวังฤดูร้อนที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ตั้งอยู่บนยอดเขา และนี่เราก็กำลังจะขึ้นไปยังบนยอดเขาโดยการขึ้นกระเช้าครับ แล้วพอเราถึงด้านบนยอดเขานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องกังวลเลยก็คือลิงนั่นเอง เพราะว่าในบนเขาแห่งนี้นั้นมีลิงมากกว่า 2,000 ตัวครับ และอันนี้ก็คือหน้าบันปูนปั้นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งสร้างตั้งแต่รัชกาลที่ 4 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของจริงนำมาโชว์ครับ ถัดไปเราก็จะเดินขึ้นบันไดมาชมที่แรกนะครับ นั่นก็คือพระราชวังที่ประทับนั่นเอง และนี่ก็คือภาพภายนอกของพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์นะครับ ซึ่งภายในนั้นไม่สามารถบันทึกภาพได้ครับ และเมื่อเราเดินออกมาด้านนอกนะครับ เราก็จะเดินต่อไปยังพระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาทนะครับ จะเป็นปราสาททรงจตุรมุขนะครับ มียอดปราง 5 ยอด โดยยอดปรางใหญ่อยู่ตรงกลางสูง 14 เมตร และยอดปรางเล็กอยู่ที่มุขทั้ง 4 บนฐานสูงซ้อนกัน 3 ชั้นครับ แล้วเราก็ยังเก็บบรรยากาศจุดที่สูงที่สุดของยอดมาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปจากที่นี่ครับ และวิธีการที่เราจะลงนั่นก็คือการนั่งกระเช้าเหมือนเดิมที่เราขึ้นมานั่นเองครับ และเมื่อเราเสร็จจากพระราชวังพระนครคีรีนะครับ เราก็มาต่อกันที่วัดใหญ่สุวรรณารามนั่นเองครับ หากเราสังเกตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นใบเสมา2ใบนะครับ หรือก็คือเป็นที่ที่กษัตริย์สร้างครับ เมื่อเราได้เข้ามาด้านในนะครับ นี่ก็คือถือเป็นโอกาสพิเศษครับ ที่เราจะได้ปิดประตูดูภาพภายหลังประตูนะครับผม ซึ่งด้านบนของประตูนั้นก็จะเป็นพระแม่ธรณีที่กำลังบีบมวยผมครับ และนี่ก็คือรูปปั้นที่ปิดทองของพระที่สำคัญนะครับ รวมถึงนี่ก็คือพระพุทธรูปที่สำคัญสำคัญครับ และมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานบนฐานชั้นล่างได้แก่ พระคันธารราช พระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 5 ทรงอัญเชิญมาประดิษฐานในโบสถ์แห่งนี้ และมีรูปหล่อของสมเด็จพระสังฆราชแตงโมประดิษฐานอยู่หน้าพระประธาน ด้านหลังพระประธานจะเป็นพระพุทธรูปที่มีนิ้วพระบาท 6 นิ้ว เรียกกันว่าพระ 6 นิ้ว และตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาจุดที่น่าสนใจของที่นี่นะครับ นั่นก็คือหน้าบันระเบียงคดมีเลข 5 กลับด้านนะครับ ส่วนที่พระระเบียงคดล้อมรอบพระอุโบสถบริเวณหน้าบันประดับด้วยเลข 5 ซึ่งหมายถึงรัชกาลที่ 5 แล้วเมื่อเราเดินต่อมานะครับ ก็จะมาถึงศาลาการประเรียนนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็นเรือนไทยขนาดใหญ่สร้างด้วยไม้ผนังเป็นฝาปะปนกัน เครื่องหลังคาเป็นโครงประดุจชนิด มีจันทันต่อมุงด้วยกระเบื้องกาบูนะครับผม และนี่ก็คือพระแก้วมรกตองค์ที่ใหญ่มากที่ตั้งอยู่เป็นประธานนะครับผม แล้วเราก็ยังไปต่อที่วัดเกาะแก้วสุทธารามนะครับผม เมื่อเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นเจดีย์ทรงเครื่องตั้งอยู่ด้านทางทิศตะวันออกนะครับผม ด้านหน้าระหว่างพระอุโบสถและพระวิหารครับ แล้วเราก็เดินไปต่อที่พระอุโบสถนะครับ จะเป็นที่ที่เราจะไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่มีรูปแบบที่แตกต่างจากวัดอื่นๆนะครับผม ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีฝุ่นที่แสดงให้เห็นรูปแบบลักษณะสีและองค์ประกอบและเทคนิคของจิตรกรรมสมัยอยุธยาได้อย่างชัดเจนนะครับผม ซึ่งความแตกต่างนั้นจะเป็นอย่างไรเราก็มาดูกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ด้านในเราก็จะเห็นนะครับว่าด้านหลังพระประธานนั้นจะเป็นพระพุทธประวัติตอนมารผจญนะครับผม ส่วนด้านหน้าของพระอุโบสถจะเป็นภาพจักรวาลตามคติโบราณ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนของฝั่งพระประธานได้ครับ ผนังด้านทิศใต้เป็นพุทธประวัติตอนสำคัญ สถานที่สำคัญ 8 แห่งเรียกว่าอัฐมหาสถาน แทรกอยู่ระหว่างภาพเจดีย์ใต้ภาพฉัตร ส่วนด้านเหนือก็จะเป็น 7 แห่งเรียกว่าสัตตมหาสถาน สถานที่ต่อไปก็คือพระรามราชนิเวศน์หรือวังบ้านปืน เป็นพระราชวังที่สองที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างเสร็จในปีพศ 2469 และก็พระราชทานนามว่าพระรามราชนิเวศน์ แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าข้างในนั้นไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้เราเลยสามารถเก็บได้แค่บรรยากาศภายนอกรอบๆพระราชวังนะครับผม และนี่ก็คือแม่น้ำเพชรบุรีที่เป็นทางสัญจรในสมัยก่อนนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างที่จะแห้งแล้วครับ และเราก็ขอจบการนำเสนอจังหวัดเพชรบุรีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ